ราวทุกมุมในตัวเอง มีมุมเฮฮา มีมุมครื้นเครง ไม่ชอบนักเลงแต่ชอบกางเกงนักมวย ไม่ได้เกิดมันในครอบครัวเพียบพร้อม แต่ไม่เคยร้องขอความเห็นใจ ด้วยความยากจนเลยต้องอดทนเกินใคร ยึดถือถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจ ตรงมาตรงไปปากร้ายแต่ใจดี สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น ก่อตั้งหน่วยกู้ภัยสยามนนท์เพื่อช่วยดูแลสังคมที่วุ่นวายให้มันดี เหตุด่วนเหตุร้ายคอขาดบาดตายก็ช่วยฟรี อดอยากปากแห้งถ้าให้เราช่วยก็ยินดี อยากมอบสิ่งดีๆ เพื่อตอบแทนสังคม สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี
ผลิตรายการโดย t_amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับพบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 9:30 น.โดยประมาณนะครับมาเจอกันแล้วก็ต้องเอาความรู้ความเข้าใจทางด้านพระเครื่องมาแบ่งปันกันเนาะนะครับวันนี้มาครับ <coughs> ผมมี พระเกจิสุดยอดนะครับแดนอีสานนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่แพงที่สุดแล้วก็หายากที่สุดนะครับและของอีสานไม่มีใครไม่รู้จักนะครับไม่มีใครไม่รู้จักว่าท่านนี้คือ สุดยอดพระเกจิของแดนอีสานจริงๆนั่นคืออาจารย์ฝั้นอาจารย์โลวันนี้ผมเอามาและเหรียญนี้สวยแชมป์จริงๆครับผมเล่นมาเนี่ยต้องบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยซื้อมาหลายเหรียญนะครับเช่ามาขายไปหลายเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่โอ้โหผมใช้คำว่าเบอร์หนึ่งเลยสวยแชมป์จริงๆพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเคนี่แกะพลาสติกทำมาให้ดูเลยนะครับ ตอนได้มาเนี่ยนะครับอยู่ในตลับทองนะครับกันน้ำอย่างดีนะครับ กันน้ำเนี่ยแกะพลาสติกนะครับทุบพลาสติกออกมาให้ดูเพื่อนๆเพื่อเพื่อนๆสมาชิกเลยนะไม่หวงกันไม่หวงกันนะครับคือต้องบอกว่าถ้าจะดูให้มันลึกมันชัดนะถามว่าดูในพลาสติกมันดูได้ไหมมันดูได้แต่ว่าแม่มันก็ไม่คมไม่สะใจเท่ากับแกะออกมานะ อ่ะเหรียญนี้นะครับผมบอกอย่างนี้ครับคือเหรียญนี้มีการปลอมเยอะมากเหรียญนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกว่า เหรียญที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นเหรียญสุดยอดของท่านนะเป็นเนื้ออาปาก้า นะครับ เขาว่าทองคำเนี่ยมีนะครับแต่ว่าผมไม่เคยได้นะครับทองคำเขาว่าสร้าง3เหรียญนะครับแต่ว่าผมไม่เคยได้นะครับอัปปาก้าเนี่ยสร้างไม่เยอะนะครับทองแดงสร้างเขาว่าสร้างน้อยหนักเข้าไปอีกนะครับอันนี้เป็นอัปปาก้านะครับเป็นเหรียญต้องบอกว่าเป็นเนื้อล่างสุดของรุ่นแรกนะครับอัปปาก้านะครับเหรียญนี้ที่ผมเช่ามาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า ผมเล่นพระมาทั้งชีวิตนะเช่ามาหลายเหรียญนะอาจารย์ฝั้นรุ่นแรกเนี่ยแต่ไม่เคยเช่าได้สวยขนาดนี้เหรียญนี้สวยมากแชมป์โลกแบบแชมเปี้ยนจริงๆนะครับเอาพร้อมแล้วไปดูครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเวลาท่านส่องเข้าไป สิ่งที่ท่านจะเห็นเลยนะครับโอ้โหใบหน้าเนี่ย นะครับของเหรียญนี้เนี่ยคมชัดมาก นะครับคมชัดมากครับเห็นไหมครับ นี่คือรุ่นแรกจริงๆนะครับรุ่นแรกอัปปาก้านะครับคมมากๆนะครับแต่อัปปาก้าเนี่ยจะคมน้อยกว่าทองแดงนะเพราะว่าอัปปาก้าเนี่ยแข็งกว่านะครับหยิบขึ้นมาดูใบหน้าก่อนนะครับใบหน้านะครับ เพื่อนๆดูใบหน้านะ จำใบหน้าให้แม่นนะครับจำใบหน้าให้แม่นนะครับคมมาก นะครับเหรียญของท่านเนี่ยนะครับของอาจารย์ฝั้นเนี่ยคมมากนะครับแล้วมันมีทริคอยู่ครับ เพื่อนๆดูนะ ในเม็ดตานะครับในเม็ดตาตรงนี้นะครับในเม็ดตาในร่องเม็ดตานะมันจะมีเส้นขนแมวเล็กๆนะครับเพื่อนๆต้องดูให้ชัดๆนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นขนแมวเล็กๆนะครับอันนี้พยายาม จะส่องให้เห็นนะครับ ในเม็ดตาเลยนะครับเห็นไหมครับเส้นขนแมวเล็กๆนะครับ ผมบอกเลยว่า อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับทีเด็ดเลยนะ ของเก๊ทำไม่ได้นะครับเส้นขนแมวเล็กๆเต็มไปหมดเลย นะครับในร่องนี้เลยนะครับเอาเพื่อนๆดูนะตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับในร่องนี้นะครับมันจะเป็นเส้นขนแมวเล็กๆๆยิบเลยนะครับยิบแล้วตรง ไอ้ขีดตาเนี่ยบนขีดตาเนี่ยมันจะเป็นบ้างๆประมาณ 3-4 บ้างนะครับให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเห็นนะ โอ้โหคมชัดเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่ะแล้วขยับมานิดนึงนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆขยับมานิดนึงนะครับ เพื่อนๆขยับมานิดนึงจากขีดตาตรงนี้นะครับเหยียบมาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆหัวเข็มโผล่ออกมานะครับ3ขีด1 2 3ขีดจากด้านบนเป็นเข็มแทงลงมานะครับเป็นด้านบนนะครับจากด้านบนนะครับจากขอบตาบน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ3ขีด หลักๆเลยมองเห็นด้วยมองเห็นเลย นะครับยังไม่เคยมีใครผมเชื่อว่ายังไม่เคยมีใคร นะครับมาซูมให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างนี้นะ ยังไม่เคยมีนะครับยังไม่เคยมี นะครับอ่ะโอเค ดูด้านบนนะครับพอดูในตาเสร็จนะครับ ดูตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นเส้นขนแมวเต็มเลย นะครับเป็นเส้นขนแมวเป็นเส้นที่แม่พิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นนะโอเคนะครับใบหน้าเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆนะครับใบหน้าเนี่ย นะครับมีเส้นสายลายพิมพ์เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้ผมเคยบอกที่ในรุ่น3ไป นะครับผมเคยบอกในรุ่น3ไปท่านเอียงตรงนี้ครับ ใต้คางตรงนี้นะครับมันจะมีคล้ายๆตาสับปะรดเป็นเม็ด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 นะครับตรงคางท่านเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าช่างแกะเนี่ยเขาต้องการแกะให้เป็นเหมือนเคราท่านนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นแท่งแท่งแท่งเนี่ยใต้คางเนี่ยแท่งนี้ต้องคมนะ ต้องคมชัดลึกอย่างนี้นะครับต้องคมชัดลึกอย่างนี้ นะครับของแท้ต้องคมแบบนี้นะครับและต้องมีทุกองค์นะครับ และต้องมีทุกองค์นะครับทุกองค์นะครับ รุ่น3นะคล้ายๆกันนะครับขอใช้หน้าบล็อกเดียวกันนะครับในจมูกตรงนี้นะครับมันจะมีสามเหลี่ยมที่คมมาก นะครับในจมูกนะเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับติ่งสามเหลี่ยมคมมากครับ คมมากเห็นไหมครับ อ่ะนะครับอันนี้คือตำหนิในพิมพ์เบื้องต้นนะครับบางคนก็จะดู นะครับบางคนเขาจะดูตรงนี้ครับนอหนูมีเส้นแตกและเป็นเหลี่ยม นะครับแต่ของเก๊เนี่ยมันก็มีนะครับ บางคนก็จะดูนอหนูเห็นไหมครับเส้นแตกตรงนอหนูที่เป็นเหลี่ยมนะครับ บางท่านเขาจะดูตรงนี้นะครับก็มี เบสิกที่ต่างกันไปนะครับเบสิกแล้วก็ตำหนินะครับที่ต่างกันไปนะครับและผมจะให้ดูอย่างหนึ่งนะครับเหรียญอาจารย์ฝั้นทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5รุ่น6รุ่น7นะครับเนี่ยหน้าพิมพ์เนี่ยมันหน้าเดียวกันนะครับตรงนี้มันก็จะมีเส้นแตกมีเส้นขนแมวนะครับแต่รุ่นแรกเนี่ยมันคมมาก นะครับตรงนี้รุ่นแรกเนี่ยมันจะคมมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมส่องให้ดู รุ่นแรกเห็นไหมครับดูพื้นเหรียญดิรุ่นแรกมันจะคมมาก นะครับคมมากๆนะครับต้องคมมากๆแบบนี้นะครับ คมมากเลยนะครับ คมมากๆเห็นไหมครับ นี่ขนาดเป็นอัลปาก้านะครับคมมากๆนะครับ ดูลายผมนะครับลายผมเนี่ยเป็นเม็ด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 เลยนะครับลายผมต้องคมอย่างนี้นะครับ ลายผมต้องคมอย่างนี้นะครับแล้วมีอีกนิดนึง คือในหู นะครับในหูตรงนี้มันจะต้องมีเส้นขนแมวที่คมมากนะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่าคมแบบเห็นทุกอนูของพระเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมส่องเงาให้ดูเนี่ย มันคมทุกอนูของพระเลยนะครับพื้นเนี่ยโอ้โหมันเทพเลยนะครับต้องใช้คำว่าเทพจริงๆนะครับเหรียญนี้สวยแบบเทพจริงๆนะครับ เทพจริงๆนะครับสวยแบบสวยมากๆนะครับต้องใช้คำว่าสวยมากๆนะ ขึ้นทุกอนู นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับต่อไปผมให้ดูตรงนี้ครับสังกติเดี๋ยวท่านดูนะครับท่านส่องไปท่านจะเห็น เดี๋ยวผมส่องไปท่านจะเห็นนะครับมันจะมีเส้นซ้อนเล็กๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นซ้อนเล็กๆนะครับเนี่ยข้างๆเนี่ยนะคล้ายๆเส้นแตกเห็นไหมเส้นวิ่งเป็นคู่เลยเห็นไหมครับ แล้วตรงสังกติบนนะครับชายนี้นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีเส้นขวางเป็นทางคู่เลยนิดหนึ่งตรงนี้นะครับข้างบนนะจะเป็นเส้นคล้ายๆเส้นแตกเห็นไหมครับเส้นขีดๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นนะ เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับเห็น นะครับนี่คือเหรียญจันฟั่นนะครับรุ่นแรกนะครับมาดูหน้าขอบนะครับขอบเนี่ยนะครับมันจะตั้งนะครับแล้วแม่พิมพ์เนี่ยนะครับของอาจารย์ฝั้นนะ บนขอบเหรียญบนสันขอบเหรียญเนี่ยมันจะเป็นรอยกลึงทุกอัน เนี่ยเป็นรอยกลึงพิมพ์นะครับ รอยกลึงพิมพ์ตรงนี้สำคัญนะครับ เห็นไหมครับคมมากรอยกลึงเนี่ยนะ เห็นไหมครับรอยกลึงพิมพ์นะครับมีทุกเหรียญนะครับ มีทุกเหรียญนะครับเนี่ยรอยกลึงพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับรอยกลึงพิมพ์นะครับจะติดข้างล่างก็มีข้างบนก็มีแล้วแต่ นะครับตัวหนังสือนะครับพระอาจารย์ฝั้นนะครับตำหนิในหนังสือผมจะไม่ชี้ให้ดูนะเพราะว่าเก๊มันก็มีแต่ให้ท่านดูว่าตัวหนังสือมันเป็นแท่งคมชัดเห็นไหมครับ พระอาจารย์ฝั้น อาจาโรเห็นไหมครับ ตัวหนังสือไม่มีล้มเลยนะครับเป็นแท่งเลยนะครับ แล้วขอบข้างนะครับ ขอบข้างตรงนี้นะครับมันจะมีแรงกระแทกปั๊มมันจะเป็นรัศมีหมดเลย ตรงนี้มันจะเป็นรัศมีรัศมีรัศมีหมดเลยนะครับคือต้องบอกว่าของแท้เป็นอย่างนี้เลยนะครับไม่มีแบบ เห็นไหมครับ ของแท้ผิวจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับผมเงาให้ดูนะเอียงให้ดูนะ ไม่มีใครนะครับผมบอกเลยว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครเอามาให้ท่านดูแบบนี้ นะครับผมให้ท่านดูแบบเห็นทุกอนูเลยนะครับ เห็นทุกอนูเลยนะครับนี่ครับ เห็นทุกอนูเลยนะครับความสวยสวยจริงๆเนี่ยผิวกระจกของแท้ หูเจาะนะครับหูเจาะอาจารย์ฝั้นเนี่ยจะมีสเกลการเจาะแบบว่า เขาตีวงไว้แล้วนะครับจะเจาะไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วพลิกหลังครับพลิกหลังนี่จุดตายนะครับที่ดูกันมาอย่างยาวนาน นะครับจุดใจตั้งนะครับของอาจารย์ฝั้นรุ่นนี้นะครับคีบตั้งนี้ นะครับคีบปิ้นนี้ปิ้นทุกเหรียญนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าขอบปิ้นตั้งเนี่ยในเหรียญปี 2500 กว่าๆนะครับ2กว่า1กว่าไอ้0กว่า1กว่าเนี่ยนะครับจะปิ้นตั้งแบบนี้แต่คีบนี้อย่าลืมนะครับ คีบนี้อย่าลืมเห็นไหมครับเป็นคีบปิ้นตั้งอย่างนี้เลยนี่จุดจ่ายตังเลยดูกันมาแบบยาวนานนะครับต้องมีตรงนี้นะครับหูเจาะปิ้นมาข้างหลังเห็นไหมครับ หูเจาะเนี่ยเห็นไหม ปิ้นมาข้างหลังชัดเจนนะครับปิ้นมาข้างหลังชัดเจนนะครับติ่งนี้อย่าลืมนะติ่งนี้มีทุกเหรียญนะครับติ่งปิ้นตรงนี้นะครับบางอันก็มีตะไบออกก็มีนะครับแล้วขอบบนเนี่ยนะครับมันจะกลึงทุกเหรียญนะครับมันจะเป็นรอยกลึงนะครับเหมือนวงเดือน ทุกเหรียญนะครับ เห็นไหมครับขอบเนี่ยมันจะเป็นรอยกลึงทุกเหรียญ รอยกลึงนี้จะคมมากนะครับ เวลาเราดูตัวหนังสือผมจะบอกว่าผมจะไม่ชี้ตำหนินะไอ้พวกไอ้ตัวหนังสือเนี่ยนะครับของเก๊เนี่ยมันมีนะครับแต่มันไม่คมชัดนะครับเนี่ยเส้นแตกมอม้าเนี่ยเขาดูกันมาแต่ยาวนานแล้วดูแถมให้อีกนิดนึงนะครับมอม้ามันจะซ้อนตรงนี้นะครับแล้วจะมีเส้นแตกตรงนี้มันต้องคมมากนะ ต้องคมมากเนี่ยปากก้านะยังคมมากแล้วเหรียญนี้นะเวลาท่านเอียงเหรียญนะครับเอียงเหรียญส่องนะคุณจำผมไว้ นะครับเห็นไหมครับเอียงเหรียญนะครับเส้นขนแมวมันขึ้นแบบทุกอนู เห็นไหมครับของเก๊ไม่มีทางทำได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะครับอัปปาก้านะครับแบบที่ผมส่องให้ดูนะครับหรือว่าทองแดงเนี่ยจะคมกว่านี้อีกนะครับ ทองแดงคมกว่านี้ทองคำแน่นอนครับนิ่มกว่าต้องคมกว่าแน่นอนครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเห็นไหมครับ ไม่มีตรงไหนล้มแล้วไม่มีตรงไหนเบลอเลยนะครับดูนะเส้นรัศมีเส้นขนแมวไอ้ตำหนิรอยตรงรอยแตกอะไรพวกนี้ผมจะไม่ชี้นะเพราะว่าของเก๊มันก็มีแต่ของเก๊มันไม่คมนะครับผมให้ดูท่านให้ท่านดูมวลโดยรวมแล้วกันนะครับว่ามันคมมากนะครับ นะครับตรงเลข219หรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ คมมาก นะครับของเก๊มีหมดนะครับต้องบอกว่าหน้าหลังนี่ของเก๊ถอดได้เหมือนมากของปลอมของเก๊เนี่ยทำได้ใกล้เคียงมากแต่เส้นความคมพวกนี้ทุกอนูทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะครับแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ สุดท้ายนะท่านหยิบขึ้นมาเหรียญนะครับท่านหยิบขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ เวลาหยิบขึ้นมานะเฉพาะอัปปาก้าเนี่ยอัปปาก้าจะหนากว่าทุกเหรียญอัปปาก้าหยิบขึ้นมานะครับท่านจะดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ติ่งตรงนี้นะครับมันจะปิ้นเกือบทุกเหรียญ ตรงนี้ เห็นท่อตัดไหมครับ นี่ครับมันจะปิ้นเลยเราจะเห็นท่อตัดชัดๆเลยนะครับ ท่อตัดตรงนี้นะครับเนี่ยตัวตัดนะครับหยิบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หยิบขึ้นมาตรงนี้นะครับท่อตัดต้องเป็นแบบนี้ครับเป็นขีดตัวตัดนี้แล้วตรงนี้มันจะปิ้นตรงนี้เป็นท่อหลักๆเลยนะครับเป็นท่อใหญ่เลยนะครับเป็นท่อใหญ่เลย เห็นไหมครับเห็นนะ โอ้นี่ชัดมากชัดมากวันนี้ตั้งกล้องอยากตั้งใจมากนะ คีบมันจะปิ้นตรงนี้ ปิ้นตรงนี้ เห็นไหมครับเห็นไหม นะครับนี่เห็นไหม ปิ้นนะครับเป็นท่อใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับตัวตัดด้านบนนะครับให้ดูแต่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับจะมีท่อคู่ตรงนี้ผมเคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ นี่ครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนนะครับไม่ต้องหมุนเสาเลยนะครับ ชัดเจนแบบไม่ต้องหมุนเสาเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โหนี่แค่นี้นะครับแค่นี้พอแล้วไม่ต้องจำเยอะเดี๋ยวงง นะครับเพื่อนๆจำแค่นี้ไม่ต้องจำเยอะเดี๋ยวงงครับ มีอีกหลายจุดนะแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องจำเยอะครับจำแค่นี้ก็รู้แล้วเกแท้มันมีข้างล่างอีกนะเตี่ยข้างล่าง ตรงนี้อีกนะครับเห็นไหม มีท่อนี้คู่นี้ นะครับข้างล่างนะ ตรง6 นาฬิกามันจะมีท่อตรงนี้วิ่งคู่แต่ไม่ต้องจำเยอะนะครับเดี๋ยวงง นะครับเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงนะครับโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมต้องบอกว่าเพื่อนๆครับเหรียญอาจารย์ฝั้นเนี่ยนะครับเป็นเหรียญหายากเหรียญนี้นะครับ ผมบอกตรงเลย ถ้าสภาพเท่านี้นะ3 ล้านผมซื้อ สภาพแบบเหรียญที่ผมกำลังไลฟ์แบบนี้3 ล้านผมซื้อนะครับใครมีรอเลยเดี๋ยวเปิดร้านปุ๊บเนี่ยใครมีสวยเท่านี้3 ล้านผมซื้อเพราะเหรียญนี้โอ้โหต่อ3 ล้าน เจ้าของยังจะไม่อยากจะขายเลยยึกยึกยักยักมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราถูกใจนะครับแพงกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับวันนี้ก็ได้มาชมไลฟ์สดกับผมฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยผมบอกให้นะครับอาจารย์ฝั้นนี่เก่งมากแล้วเหรียญนี้หายากจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าเหรียญนี้ผมกล้าท้าเลยว่านี่แชมป์ประเทศไทยนะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนขอบคุณมากๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพัดคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028